สวัสดีจ้าพี่น้องปังปายเบิร์ดสุขุสุคนจ้ามาพบมาพอกันอีกคือเก่าพี่น้องกับช่องแม่ใหญ่จอยจ้าคนเก่าคนเดิมมาแล้วจ้าสิพามากินตำบักม่วงพี่น้องใส่ปลาแดกหอมหอมตวงตวงพี่น้องหอม <laughs> สำหรับเฮาก็คือหอมมากเลยพี่น้องนัวแซ่บเผ็ดเผ็ดใส่ปลากรอบน้ำพี่น้องกินกับยอดผักชะอมพี่น้องผักชะอมอ่อนๆเลยจ้านี่ผักชะอมมันเข้ากันที่พี่น้องลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อปกติแล้วกินกับยอดผักกระถินบ้านเฮาก็ได้พี่น้องแต่ว่าผักกระถินบ่มีมื้อนี้แม่ยายจอยก็เลยเอาผักชะอมมาแล้วก็มีผักกระโดนชำนาญพี่น้องแล้วก็มียอดผักชีแล้วก็ผักหอมบักเขือเทศก็เอามาวางจังซั่นล่ะพี่น้องเพราะมันคือ <laughs> ประดับให้มันสวยงามซื่อๆเนาะจ้ะเนาะมาเด้อจ้ะแซ่บๆนำกันอู้จะเป็นเว้ามากเว้าหลายแม่ยายจอยนี่ปากเปียกปากแซะปากเปื่อย <laughs> กินนำกันพี่น้องเค็ดแขวใส่ปลาแดกตวงๆอืมโอ้ยแซ่บแท้เกือบสมัครเกือบสมัครปลาแดกอืมพี่น้องอืมใส่ปลากรอบน้ำพี่น้องอืมอืมสะใจพี่น้องเอ้ยสวงๆพี่น้องอืมสวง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 ตำบักม่วงใส่ปลาแดกใส่ปลากรอบอืมอืมผักกระโดนผัดฝาจังหน่อยอืมอืมสุดยอดพี่น้องอืมอืมใส่กำปูน้ำพี่น้องใส่กำปูใส่ปลากรอบอืม ใส่ปลาแดกนัวๆสดน้ำ คันมีปูจืดใส่ปูจืดให้ใส่คักเนาะพี่น้อง คันมีปูจืดนะโอ้ยสุดยอดเลย อืม กัดกินเอาพี่น้อง ผักชะอม ผักชะอมบ้านเฮาก็เอิ้น ผักขาผักคาเนาะ งามหลาย อืมสุดยอด ผักกระโดนซื้อมา แต่มื้อนั้นบ่ทันเบิดจักเทื่อพี่น้อง สุดยอดเลย อืม สมไปลอยกำลังดีพี่น้อง ฮะ ใส่ปลากรอบ มันของคู่กันนะพี่น้องมา ปลากรอบ โอ้ยลมมาแน่ ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้อง มื้อนี้ วันหวยรัฐบาลไทยออกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ แม่จอยจะบอกความฝันให้ฟัง ปล่อยฟังซื่อเด้อพี่น้อง เล่าเพื่อความบันเทิงเฉยๆเนาะ ฝันว่าได้ขับรถพี่น้อง รถแม่ยายจอยนี่แหละ แต่ว่า ความเป็นจริงแม่ยายจอยขับบ่เป็นเด้อจ้ะรถ โอ้ขับบ่สั่นเมื่อคืน ขับรถเบิดคืนพี่น้อง ทะเบียนรถ แม่ยายจอยหยังน้อ จื่อบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ขันโฆษณาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่ยายจอยไปเบิ่งก่อน โอ้คือพี่บ่าเนาะแม่ยายจอย <laughs> เดี๋ยวแม่ยายจอยมาบอก โอ้ย ห้าแปด สามศูนย์พี่น้อง ทะเบียนรถแม่ยายจอย ออกดูดูด้วยนะเนาะพี่น้องเนาะ เราเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด้อ เราสู่กันฟังเนาะพี่น้อง เราสู่กันฟังซื่อๆ สุดยอดเลย สะใจค่ะ เริ่มจะเข็ดแค้วแล้วทุกคน อืม อืม จะคืออีหยังล่ะพี่น้อง มันแสบ อุ้ยเผ็ดสาใจค่ะพี่น้อง ผู้ใดมาคลิปนี้ชอบคลิปนี้แม่ยายจอยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่ยายจอยเด้อจ้าเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดกินมุ่มม่ามกินบ่สุภาพแม่ยายจอยก็ขอโทษขออภัยได้หลายจ้ะสำหรับมื้อนี้ก่อนจะจากกันแม่ยายจอยก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีโชคมีลาภเด้อจ้าเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่ยายจอยจะขอตัวลาไปซ้ำนี่ละจ้า สวัสดีจ้า